สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับพบกันวันนี้หกกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ครับวันนี้นำตารางจ่ายเงินอสมเดือนกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบสี่มาเล่าให้กับอสมทั่วประเทศฟังครับ ก่อนที่จะชมรายละเอียดครับ กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนช่องตองพรพรหมไว้ด้วยนะครับเมื่อช่องตองพรพรหมขึ้นคลิปใหม่เมื่อไหร่ จะได้เห็นข้อมูลข่าวสารที่มีประโยชน์ต่อท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านครับ ตารางจ่ายเงินอสมเดือนกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ครับมาดูวันเดือนปีที่โอนเข้าบัญชีนะครับสิบห้ากุมภาพันธ์โอน หนึ่งพัน บาทครับ เป็นเงินค่าบริการอสมเดือนมกราคมสองห้าหกสี่โอนวันที่สิบห้าครับ แล้วก็ วันที่สิบแปดกุมภาพันธ์สองห้าหกสี่โอนอีกห้าร้อย เป็นค่าตอบแทนเสี่ยงภัยโควิด สิบเก้า เดือนมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่สรุปเดือนกุมภาพันธ์มีการจ่ายเงินสองรายการนะครับส่วนรายการหัก ดูคลิปต่อไปครับจะเอารายการหักของชกสอสม มาเล่าให้ฟังว่า รอบจ่ายเดือนกุมภา จะหักชกสอสม วันที่สิบห้านี่จะหักกี่บาทชมรายละเอียดในคลิปต่อไปครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ